สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องของกุ๊กกิ๊กสาวน้อยล้องชานเนาะ มื้อนี้กุ๊กกิ๊กจะพาทุกคนไปเบิ่งรถถอกทราย ซึ่งพ่อกุ๊กกิ๊กจะเป็นนายช่างสร้างวัดเองเนาะ มื้อนี้สิพาทุกคนไปเบิ่งเด้อ
นี่รถหินเนาะ รถหินมาแล้ว รถหิน รถหินของการสิเฮ็ดสร้างโตทางเข้าวัดของแม่ไหลเด้อนี่เด้อ เพิ่นเฮ็ดอันเพื่อฉลองวันเกิดของลูกสาวเพิ่นเนาะ แอลิน่า เว้ย แอลีแอน แอลีแอนเนาะ อายุ 3 ครบรอบอายุ 30 นี่ ขี้หินเนาะ ขี้หิน รถแพงขี้หิน ช่วงนี้ยามฝนเนาะ อึดหิน รถละล้านพุ้นเด้นี่นะทุกคน รถ 1 ล้านกีบเนาะ รถน้อยๆ หนึ่ง 1 ล้านกีบ รถคันนี้นะ นี่ เข้าได้อยู่บ่ เป็นของแม่ไหลเนาะ แม่ไหลเคฮ้อเฮ็ดให้ลูกสาว ฉลองวันเกิดให้ลูกสาวในวันที่ 21 เดือน 10 เนาะ ที่ 21 เดือน 10 1990 เนาะ วันเกิดของเพิ่น นี่มาแล้ว เข้าได้บ่ โอ้ย เกือบ <laughs> นี่ แล้วเราก็มีขี้ทรายเนาะ จักหน่อยขี้ทรายจังสิมาอีก ขี้ทราย โอ้ย ขอบมกขอบใจศรัทธาจากสหรัฐอเมริกาเนาะ แม่ไหลเคฮ้อเฮ็ดให้ลูกสาว แล้วก็รถปูนเฮาก็มาได้นี่นะ ปูนนี่ นี่ทางนี้สิเป็นรถปูน รถปูนเฮาก็สามโตน สามโตน ไหวหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าเพิ่นถอกทรายถอกหินนี่ โอ้ ถืกกันกองขี้เหงื่อแท้ว่าเนาะ กะจักสิพอบ่พอเนาะ โอ้ ได้หลายเติบอยู่ 1 ล้านกีบทุกคน แต่ก่อนนั้นมันสิบ่ฮอด เพราะว่าตะกี้มันบ่นั้นเนาะ ตะกี้มันกะสิ 800,000 เนาะ แต่ตอนนี้มันกะสิ 1 ล้านกีบเนาะ อย่างทราย บัดนี้จักหน่อยเพิ่นสิเอาทรายมาส่ง
คนกำลังถอก รถกำลังคา
รถคาอีกแล้วเนาะ รถปูนกะคา รถทรายกะคา
ยกขึ้น เต้น
ออกได้อยู่บ่
ขี้ทรายท่วมตึกเลย ມັນຖົມຕີນລົດເພິ່ນນະ. แม่บักดี้เด้แม่
มันตีน
รถมันตกคุ้ม
คุ้มน้ำซาง
เอาไปไว้สเตียงน่ะ
ตีนรถตกคุ้มน้ำซางทุกคน
ไปได้บ่บัดนี้
อึดเนี่ยตกคุ้มน้ำซาง
ไอ้จั่วมันยูช่วยกันไล่ๆ ออกได้บ่น้องเอ้ย
มายุหลายคนน่ะ
ป้าได้จกออก
ดินออกเลย
แม่
โอ้ 10 ปลายโตนก็ซาวได้
นี่ สิออกได้บ่นี่ รถค่ะ หลีกเด้อ หลีกเด้อ อ้าย ยับมา อ้าย ไล่ ยับมา ยับมา โอ้ยเนาะ มันฝนตกเนาะ มันดินอ่อน มันก็เลยคา
บ่มีฮะ นี่มาพี่ไว้ดิ
สิรอดอยู่ว่ะ สิไหวอยู่ว่ะนี่ เงินที่พวกเฮาจะให้เนาะ เพิ่นຫຼຸดให้ 100,000 ช่วยวัดช่วยวาก็เลยเหลือ 1,500,000 1,500,000. อ้าว 1,500,000 เนาะ เพิ่นຫຼຸดให้ 100,000 <laughs> ขอบใจหลายๆ โอ้ โอ้ ตาย
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ยกขึ้นเลยเนาะ
เรียบร้อย
<laughs> ตาย้าน มันทางล่ม ฝนตกตลอด ทางล่ม เมื่อกี้ก็รถปูนเพิ่นมาก็คากันอีก ยู้กัน รถหินรถทรายมาก็คาอีกเนาะ คาตลอด ฝนตก
ปัดอยู่เลย
เอาไปบัดนี้นะ ไปได้บ่บัดนี้ เมียเพิ่นเนาะ นั่นเนาะ เมียโชเฟอร์รถเจ้าของค่ายทราย โอ้ กันเลย ไปแล้ว โอ้
โอ้ลืมเอาไม้แดงเข้าเนาะ
ตกคุ้มน้ำสาง
บ่ได้อีกบ่ มันเป็นน้ำสร้างเก่า เออ โอ้ บ่ได้อีกเนาะทุกคน มาเบิ่งกันไหมว่ามันสิลงบ่ลง ไปเชี่ยวนะ ยังเอาออกบ่ได้เทื่อเนาะ
ฟ้า
แต่เบิ่งวันนี้มันสิออกได้บ่ แต่เบิ่งวันนี้ออกไปได้บ่วันนี้ นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้เป็นที่เหียบห้อย <laughs>
ห้องติดรถถึงห้อง
อ่ะยะเลย เมิดป่ะนี่ นี่ มาคุกกิ๊ก
นี่ทุกคน พ่อกุ๊กกิ๊กไปไหนสร้างเนาะ
รถคันนี้น้อยน้อยกว่ารถคันที่ว่ามาส่งตอนนั้นหันเนาะ
ตัวนี้เป็น 6 ล้อ
ตัวนี้เป็น6 ล้อเนาะตัวนั้นเป็น10 ล้อเนาะ
ตัวนี้600,000 กีบ
ตัวนั้นล้านหนึ่ง
ตัวนั้นล้านเอ็ดเพราะตัวนี้มันเป็นทรายเทแด้แล้วมันก็ราคาถูกตัวนั้นมันสิเป็นทรายโบกเนาะเป็นทรายน้ำคลองทราย
เออเป็นสายน้ำคลองนี่สายโบ
อันนี้จะเป็นสายแก้
โบก เฮ้ย
ว่าราคามันก็ต่างกันสายโบกับสายเนาะ
เฮ้ย หาเจ้าเขียนเฮ้ยเด้อ
โอ้เดี๋ยวเพิ่นมีน้ำใจเอาอันนี้มาเคนโอ้ขอบมกขอบใจ
ใหญ่เด้อ
อยู่ดีมีแห่งเด้อทำมาค้าขึ้นร่ำรวยร่ำรวยเด้อ
นะ
เป็นหน้าที่ของพ่อกุ๊กกิ๊กเนาะเรื่องการเคนขอบใจเด้อตา
อ่ะแล้วพ่อมีเพื่อเอาลงให้หอดดิ
เออสิมีผู้ใดเอาลงเนาะตัวกระแบกอยู่หั่นแหละเนาะ เออ ของซุปเปอร์รถแค่ไหนเนาะเอาเจ้านี่จัดการมาเนี่ย
เออ ไปขอบมกขอบใจ
เก็บมือได้
บุญคำนำสู่ค้าค่ายร่ำรวยร่ำรวยเด้อท้าวตาเด้อ เจ้าขอบใจคือกัน เค้ก
โอเคทุกคนกุ๊กกิ๊กก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกุ๊กกิ๊กเอฟคลิปต่อไปเด้อทุกคนบ๊ายบาย
มื้ออื่นเฮาสิมีการก่อสร้างไหมมื้ออื่นรอติดตามคลิปหน้าเนาะมื้ออื่นเฮาสิมีการเทเด้อติดตามคลิปกุ๊กกิ๊กต่อไปเด้อขอบใจหลายๆ